สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันจันทร์ที่ 20 พฤษภาคมนะคะ จัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะจ๊ะ ลูกค้าทักแม่ค้ามาสักก่อนเที่ยงเนาะ เห็นคลิปแล้วสามารถทักได้เลยหากถูกใจเซตไหนนะคะ คลิปนี้เป็นไม้จัดเซต วันนี้คัดมาให้ได้แค่ 8 เซตนะคะ เป็นไม้กระถาง 6 นิ้วทั้งหมดเลยนะคะ 3 ต้น เซตหนึ่งมี 3 ต้น 3 ชื่อ 3 ชนิดนะคะ เซตหนึ่งจะให้อยู่ที่250 บาท 250 บาทส่งฟรีมีปลายทางนะคะ เป็นไม้ด่างไม้ป้ายด้วยนะคะ คุ้มแน่นอนลูกค้า ไม้ด่าง 3 ต้น นะคะ รวมส่งให้อีก ส่งฟรีให้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันว่ามีอะไรบ้างใน 8 เซตเนาะ สนใจเซตไหนนะคะ ฝากเบอร์ไว้ก่อน 0805194988 เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ สแกน QR Code ไลน์ตรงนี้ก็ได้ ใครเป็นเพื่อนในเฟซอยู่แล้วทักเฟซได้เลยนะคะ ใครมีไลน์กันอยู่แล้วก็ทักไลน์ได้ ใครไม่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์ก็โทรมาเนาะ ที่เบอร์นี้นะคะ 0805194988 เดี๋ยวแม่ค้าจดชื่อที่อยู่ของลูกค้าได้ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวสรุปยอดกันแจ้งรอบส่งให้ชัดเจนนะคะ ก่อนที่จะไปดูบอนสีพาแวะมาดูใบก้ามปูก่อนนะคะ ขายกันทุกวันนะคะ ขายกันทุกรอบนะคะ อยากให้เห็นเผื่อใครยังไม่เคยเห็น ลักษณะของใบเนาะ ของแม่ค้าจะเป็นใบผุดำแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะใบหยาบๆ เป็นใบก้ามปูล้วนนะคะ ไม่ได้ผสมแกลบ ไม่ได้ผสมขุยมะพร้าว ใบสวยลูกค้า ใบก้ามปูมีหลายแบบนะคะ ใบใหม่ ใบชั้นกลาง ใบชั้นล่างนะคะ ตัวนี้เลือกชั้นกลางมาให้ เพราะถ้าเป็นชั้นบนมันยังจะเลื่อมๆอยู่ มันเก็บน้ำไม่ได้ น้ำลองไปกวาดมาก็ได้ลูกค้าแยกไว้ชั้นบนเสร็จราดน้ำลงไปดิ มันชุ่มไหม มันอุ้มน้ำไหม หรือมันไหลลงไปเลยนะคะ ส่วนชั้นกลางเอาไปราดดูมันอุ้มน้ำไหม เก็บความชื้นไหม ที่นิยมใช้ที่พร้อมใช้เลยก็จะเป็นในส่วนของชั้นกลาง ที่ไม่ต้องไปหมักเพิ่มแล้ว เพราะเขาทับถมกันมาอยู่ใต้ต้นมาแล้วตามธรรมชาติ แต่ถ้าลูกค้าไปเพิ่งไปกวาดมาที่มันเพิ่งร่วงๆมาอย่างนั้นก็ต้องเอาไปหมักไว้ก่อน เพื่อให้เขาเกิดความผุเริ่มมีความย่อยนะคะ มันจะได้เก็บน้ำเก็บความชื้นได้ดีนะคะ ของแม่ค้าจะเป็นตัวนี้ทั้งหมด ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อไปกี่กล่องกรีดไปกี่ถุง จะได้เนื้อลักษณะนี้ทั้งหมด จะไม่มีว่าอันนี้ใบล้วนใบใหม่ อันนี้เป็นดิน อันนี้ไม่มีใบไม่มีนะคะ จะเป็นเกรดเดียวกัน แบบนี้คัดเกรดคัดสรรคุณภาพให้ลูกค้า ใน 1 กล่องนะคะ จะเป็นถุงแบบนี้ 1 กิโลทั้งหมด 5 ถุง นะคะ บรรจุแพ็คละ 5 กิโล กล่องละ 5 กิโลนะคะ ถุงหนึ่ง 1 กิโล มีแบบนี้ 5 ถุงใน 1 กล่องนะคะ โอนอยู่ที่ 130 บาท ปลายทาง 5 กิโลอยู่ที่ 170 บาท ปลายทางถ้ารับ 10 กิโลจะอยู่ที่ 300 บาทนะคะ ราคาที่แจ้งไปรวมส่งให้หมดแล้ว ลูกค้าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่ม แค่แจ้ง ความประสงค์ของลูกค้าว่าสะดวกโอนหรือปลายทาง รับกี่กิโลสะดวกโอนหรือปลายทางเท่านั้นเลยนะคะแม่ค้าจัดส่งให้ตามรอบส่งที่แม่ค้าแจ้งทุกๆรอบ รอบนี้ก็จะเป็นวันจันทร์นะคะ จะส่งให้วันจันทร์พร้อมกันทุกบ้าน ใบล้วนลูกค้าสวย ใครเคยใช้ ใครเคยเล่นบอนสีเลี้ยงบอนสีมานานจะรู้ว่าแบบนี้แหละที่ฉันตามหามานาน นะ ต้องใช้คำว่าโคตรดีโคตรสวย ใช้แบบนี้ล้วนๆได้เลยลูกค้านะคะ หรือถ้าใครมีดินอยู่แล้วเสียดายที่บ้านนะคะ มีพวกแบบ7ถุงร้อยอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว เสียดายนะคะ ก็เอามาผสมได้ลูกค้าอัตราส่วน1ต่อ1นะคะ เพื่อให้เขามีความโปร่งค่ะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วใครยังไม่ได้เคลียร์ดิน เปลี่ยนดินใหม่เตรียมได้เลยนะคะ สั่งไปเตรียมไปเปลี่ยนได้เลย เวลาน้ำฝนมันลงมาแล้วอะมันชุ่มฉ่ำลูกค้า หน่อมันจะแตกไว มันสดชื่นเนาะ น้ำฝนนะมันเจริญเติบโตดีกว่าน้ำธรรมดานะคะ ลองสังเกตไหม พืชพันธุ์ไม้นะคะ เวลาได้น้ำฝนนี่มันแบบสะพรั่ง มันชุ่มชื่นนะคะ มันฮิวใจ มันชื่นใจนะคะ เอาไปเตรียมเคลียร์หน้าดินไว้มองไปหันไปมองนะคะ สวนที่บ้านเรา กระถางไหนดินแน่นดินเป็นเลนแล้ว มันเละแล้วดูแล้วมันเสื่อมสภาพละ สารอาหารมันน่าจะหมดละสั่งตัวนี้ไปได้เลยราคาตามที่แจ้งไปแล้วนะคะ โอนอยู่ที่ 130 บาทต่อ 1 กล่องนะคะ รับกี่กล่องก็คูณไปได้เลย 130 คูณ 2 คูณ 4 คูณ 6 แล้วแต่ลูกค้าเลย ปลายทาง 5 กิโล 170 บาท ปลายทางรับ 10 กิโลอยู่ที่ 300 บาทจ้า และก็ยังมีนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนอีกเช่นเดียวกัน ยังมีนะคะ ไม้ค้ำบอนแบบล้อมลวดเส้นเดียวนะคะ แม่ค้าตีวงให้แบบกว้างๆเลยล้อมลวดเส้นเดียวแบบนี้นะจ๊ะ ใน 1 เซตนะคะ จะให้ไปทั้งหมด 20 อัน นี่คือ 20 อันนะคะ แล้วก็แถมชุดบำรุงบอนสีสำหรับบอนสีนอกตู้ด้วย ก็จะมียากันเชื้อรานะคะ 1 ซอง สตาร์เกิลจีกำจัดเพลี้ยและแมลงในดิน 1 ซอง แล้วก็ออสโมโคสนะคะ ปุ๋ยเม็ดชนิดดูดซึม ช่วงนี้เข้าหน้าฝน บางพื้นที่แดดอาจจะไม่มี บางทีตกแบบติดต่อกัน 2-3 วัน ฉีดยากันเชื้อรากันไว้ด้วยนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋า ฉีดทุกๆ 7-10 วันเนาะ ไปผสมน้ำ ตัวนี้ใช้แค่ช้อนเดียวอ่ะ ช้อนหนึ่งเนี้ยนะคะ ต่อน้ำ 5 ลิตรนะคะ ละลายเจือจางเลย แล้วก็เอาไปฉีด เอาไปรดนะคะ ป้องกันเชื้อรากันไว้ดีกว่าแก้ลูกค้า ถ้ารอให้มันเป็นเชื้อราแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ มันก็ต้องเด็ดทิ้งตัดทิ้งออกอย่างเดียว แล้วถึงค่อยเลี้ยงฟอร์มใหม่นะคะ แต่ถ้าเราป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ ก็สามารถฉีด เอาตัวนี้ละลายน้ำฉีดได้เลย วิธีใช้ก็แนบไปให้เป็นกระดาษขาวๆตัวนี้นะคะ ใช้ได้นาน เห็นซองเล็กๆอย่างเงี้ยใช้ได้นานนะ เพราะใช้แค่ช้อนเท่านี้เอง นะคะ ต่อน้ำ5 ลิตรนะคะ ผสมไปได้เลยใครสนใจไม้ค้ำบอนนะคะ ชุดนี้อยู่ที่ 200 บาทนะคะ ส่งฟรีมีปลายทาง 1 ต้นใช้ 1 อันเท่านั้นนะ ไม้ค้ำแบบล้อมนะคะ สั่งไปติดบ้านไว้ลูกค้าเวลาจะใช้เดี๋ยวหาไม่มีนะคะ เดี๋ยวจะแบบว่ารู้งี้นะคะ รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ใช่ไหม รู้งี้ฉันสั่งมาติดไว้ก็ดีแล้วนะคะ สั่งไว้เลย นะคะ เวลาจะใช้มันหยิบใช้สอยได้ง่ายนะคะ เดินไปหยิบในบ้านก็ใช้ได้เลย เวลาฝนมันตั้งเขามามืดๆเงี้ย กลัวน้องใบมันหักกิ่งมันหักเงี้ย เวลาต้นสูงๆโตๆเป็นกอแล้วอ่ะ หน้าเนี้ยฝนมันเม็ดใหญ่นะคะ มันเป็นฝนพายุน่ะนะคะ น้องบอนจะได้ไม่เสียหายนะคะ ก็เอาไปช่วยค้ำช่วยล้อมเขาได้นะจ๊ะ ให้จุกๆเลย 20 อันต่อ 1 ชุด แถมชุดยาบำรุงด้วย 200 บาทส่งฟรีมีปลายทาง ไม่จำเป็นต้องสั่งคู่กับบอนสีนะลูกค้า สั่งแต่ไม้ค้ำบอนก็ได้ ราคาที่แจ้งไป ส่งฟรีให้เรียบร้อยจ้ะ จบในส่วนของใบกำปูและไม้ค้ำบอนมาดูบอนสีกันบ้างนะคะ วันนี้มีทั้งหมดด้วยกัน 8 เซตเท่านั้น เซตละ 250 บาท ส่งฟรีมีปลายทางลูกค้าเฉลี่ยกระถางเท่าไหร่เอง เฉลี่ยกระถางละเท่าไหร่ 80 นะคะ แถมยังไม่ต้องเสียค่าส่งด้วยนะ คุ้มสุดๆ มีแค่ 8 เซตเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยไม่มีจัดเพิ่มนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีจัดเพิ่มไม่ต้องลังเลหรอกลูกค้าถูกปานนี้นะจ๊ะ มีปลายทางให้ด้วยเนาะมาดูกันเลยเซตที่1นะคะ ก็จะให้เป็นดารานพรัตน์นะคะ ด่างแบบนี้เลย1ต้น อันนี้เป็นหน้าเมืองนนท์นะคะ ติดด่างแบบนี้แล้วเช่นเดียวกัน1ต้นนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นสุมาอี้นะคะ อยู่ในตับ3ก๊กจะให้ไปอีก1ต้น 3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่1นะคะ 250 ส่งฟรีมีปลายทาง ต่อมาเซตที่2นะคะ เซตที่2ก็จะมีเป็นสุพรรณหงส์เริ่มกัดสีแล้วแบบนี้1ต้นนะคะ อันนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองค่ะ ด่างสวยๆแบบนี้นะ1ต้น อันนี้เป็นกระบองท้าวเวสนะคะ มันเบียดขึ้นมา2ต้นในกระถาง ทรงใบมันก็จะออกแผลงๆนิดนึง แต่ก็มีความป้ายออกมาแบบนี้นะจ๊ะ กระบองท้าวเวสอันนี้มี2ต้นในกระถางนะ ให้ไปด้วย1ต้นนะคะ 3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่2จ้ะ ต่อมานะคะ เซตที่3จะมีเป็นเจ้าสาวค่ะ ป้ายแดงมาแล้ว1ต้น ตัวนี้เพลิงนินนะคะ ใบหอก สาย dark งานกระดูกนะคะ โตขึ้นสวยจ้ะ แล้วก็อันนี้เป็นอสงไขยนะคะ ป้ายมาแล้วรอกัดสีที่พื้นใบ 3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่3จ้า ต่อมาเซตที่4นะคะ เซตที่4ก็จะมีอสงไขยจ้ะ ป้ายมาแล้วนะคะ รอกัดสีที่พื้นใบเช่นเดียวกัน อสงไขยชอบแดดนะคะ ชอบแดดเอาออกแดดสักหน่อยเขาจะกัดหน้าตรงนี้ออกแดงๆขึ้นไปเรื่อยๆ ทุกๆใบที่แตกออกมาเขาจะกัดพื้นออกสีชมพูเข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้พันดาวจ้ะ พันดาว1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสุมาอี้นะคะ อีก1ต้น 3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่4ค่ะ ต่อมาเซตที่5นะคะ ก็จะมีเป็น รัตนรุ่งเรืองนะคะ1ต้น ตัวนี้เป็น เพลิงนินนะคะ1ต้นจะเป็นใบหอกนะ แล้วก็จะมีเป็นอสงไขยอีก1ต้น 3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่5นะคะ ต่อมาเซตที่6ค่ะ มีเป็นเศรษฐีเรือทองนะคะ1ต้นด่างมาแล้วจ้ะ นาราทัศน์นะคะ งานกระดูกใครชื่นชอบนะคะ แม่ค้าชอบเป็นพิเศษนะ นาราทัศน์นะคะ รับไปเลี้ยงดูได้เลย1ต้น อันนี้ไม่ทราบชื่อนะคะ ก้านดำติดด่างแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปด้วย1ต้น 3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่6ค่ะ 250 นะลูกค้าย้ำส่งฟรีมีปลายทางจัดส่งวันนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีแค่ 8 เซตเท่านั้นนะจ๊ะ ต่อมาเซตที่ 7จ้ะก็ให้เป็นนาราทัศน์นะคะ 1 ต้น อันนี้เป็นศรีกาญจนานะคะ เจน 1 มีหน่อให้ด้วยเอาไป 1 ต้น แล้วก็จะเป็น ดารานพรัตน์นะคะ ติดด่างเขียวแบบนี้นะ 1 ต้นนะคะ แม่ค้าผ่ามาจากดารานะคะ ก็เลยบอกเป็นดาราเนาะบางคนเห็นด่างเขียวแบบนี้ไปเลยเลกาซี่นะคะ คือมันก็แผลงออกมาจากกันนี่แหละนะคะ แต่แม่ค้าผ่าจากดาราก็แจ้งเป็นชื่อดารานพรัตน์นะจ๊ะ แต่แล้วแต่จะมองเลยนะมันด่างเขียวแบบนี้ทั้งหมดนะคะ3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ 7จ้ะ ต่อมาเซตที่ 8 นะ เซตสุดท้ายนะคะ จะมีเป็นเจ้าปอแก้วนะ1ต้น อันนี้เป็นพันดาวค่ะ1ต้น แล้วก็เป็นเจ้าสาวนะคะอีก1ต้น3ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่ 8 ค่ะ เรียบร้อยนะจ๊ะ ครบจบแล้วทั้ง 8 เซต เซตละ 250 บาทเท่านั้น ส่งฟรีมีปลายทางจัดส่งให้วันนี้ได้เลยนะจ๊ะ สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย ใครสนใจบอนสีสั่งบอนสีได้เลย ใครไม่สนใจบอนสีบอนสีบ้านฉันมีเยอะแล้วจ้ะ สั่งใบกัมปูนะคะ หรือไม้ค้ำบอนแบบล้อมไปใช้ได้เลยนะจ๊ะ สามารถสั่งได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ซื้อบอนสีไม่เป็นไร สั่งพวกนี้แยกกันไปก็ได้ จัดส่งให้นะคะ จัดส่งให้เหมือนกันจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจ้ะ มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ